สวัสดีปีใหม่นะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ เป็นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ก็เลยได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งพี่น้อง ซึ่งเป็นคลิปทางด้านเพจของบอสนุนะคะ หมอลำเสียงวิหค เพิ่นได้ลงไว้เป็นปีแล้วแหละพี่น้อง เป็นคลิปเก่าที่ดูทีไรก็ประทับใจพี่น้อง เพราะว่าเป็นคำเว้าคำบอกคำสอนของบอสนกพงศกรนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกที่ไปรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เข้ามาสู่องค์กรหมอลำเสียงวิหคพี่น้องคะ แล้วคลิปคลิปนี้นะคะ อยากให้พี่น้องไปฟังคำเว้าจากบอสนกพงศกร ซึ่งบางคนนะคะ ได้ฟังอาจสิจำได้ว่าบอสนกพงศกรเพิ่นเคยเว้ากับคลับ FC ไว้นะคะ บางคนยังบ่เคยเห็นด้วยซ้ำพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นแม่ๆ หลายคนยังบ่ได้ติดตามอีหล่า ก็อาจจะเป็นไปได้พี่น้อง แต่บางคนก็ได้ติดตามแล้วก็มีพี่น้องคะ บางคนที่ยังบ่ทันได้เห็น ยังบ่ได้ฟังคำบอกคำสอนของพ่อจ๋าพงศกร หรือบอสนกพงศกร ที่เว้าไว้ตั้งแต่ปีแรก ตั้งแต่วันแรกที่ไปรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะ อยากให้พี่น้องได้มาฟังทัศนคติ หรือว่ามาฟังคำเว้าสอนดีๆ ตั้งแต่มื้อแรกจนว่ามาฮอดมื้อนี้พี่น้อง มาฟังนะคะ ต้องขออนุญาตไปยังเพจของบอสนุนะคะ เพิ่นลงไว้ตั้งแต่วันที่ 8 ตุลา 2023 พี่น้อง คลิปนี้นะคะ แล้วมื้อนี้พี่น้อง มันเป็นปี 2024 สิเบิดแล้ว 2025 อยู่ข้างหน้านี่คือมื้ออื่นพี่น้อง แต่คำพูดของบอสนกพงศกรนะคะ ถ้านกยังไม่ตายนะคะ มาฟัง ตราบใดนกยังมีชีวิตอยู่ อ๊ะอายจะเติบโตแบบมีคุณภาพพี่น้อง
อยากบอกพี่น้องว่านะครับ บางคนหลายๆ ความคิดหลายๆ คอมเมนต์นะครับ ที่ส่งเข้ามาหานกโดยตรง ขอบคุณมากๆ นะครับ แต่นะครับ บางข้อความนะครับ ก็บ่รู้ว่าติดตามอีหลีหรือว่าบ่ได้ติดตามนะครับ นกอยากบอกว่าน้องอ๊ะอายนะครับ คือลูกสาวนกพงศกร ถึงนกจะไม่มีเมียนะครับ นกมีลูก แต่ว่านกรู้นะครับว่าการเป็นพ่อของคนต้องทำยังไง เพราะว่าก่อนหน้าที่นกจะเป็นพ่อน้องอาย นกก็เป็นหัวหน้าวงหมอลำเสียงวิหค ที่ต้องดูแลคนมากกว่า 200 ชีวิตนะครับ คือการดูแลนะครับ ลูกร้อยพ่อพันแม่
ค่ะ
หลายผู้หลายคนนะครับ เขาเอาใจไปใส่ตรงนั้นนะครับ เราได้รับหลาย ๆ อย่างกลับมา แล้วก็เราสามารถต่อยอดทุกอย่างองค์กรจนเติบโตมาฮอดมื้อนี้ได้และวันนี้พร้อมที่จะมีลูกแล้วนะครับเป็นอย่างพ่อจังสิมาสอนลูก
ค่ะพี่น้อง
คนเป็นพ่อนะครับหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ การสอนการปลูกฝังนะครับ การปลูกฝังศิลปินทุกคนคือกันครับ นกบอกตลอดในกลุ่มนะครับว่าสิ่งไหนนะครับ เราสามารถที่จะ save ลูกสาวหลานสาวเราได้ เพราะเขาเป็นเด็กน้อยได้พี่น้องบางสิ่งบางอย่างเขาบอกออกไป เขาแสดงออกไปนะครับ เขาก็รู้เรื่องครับ บางเชื่อเขาเห็นผู้ใหญ่เห็นเขาก็เห็นนะครับ แต่ผู้ใหญ่เปรียบเสมือน ล่มรถแล้วก็เข็มเคยหยอกันไปเรื่อยๆนะครับ คือนกนี่ก็สิบอกลูกตลอดใช่ไหมลูก
ค่ะ
ค่ะฟังดีๆเด้อค่ะพี่น้อง
ว่าอันนี้ ไม่ได้นะคะ อันนี้ได้นะคะ คือเขาก็จะฟังครับปฏิบัติตามตลอด สอนลูกตลอดครับ ว่าการเขามาเป็นศิลปิน การเข้ามาอยู่ในวงการ ตรงนี้ต้องปฏิบัติตัวยังไง หัวใจต้องสตรองขนาดไหน เพราะว่าวัยเด็กของเขานะครับ กับการเจริญเติบโตและมีแฟนคลับมากมาย สิ่งที่เขาเห็นคอมเมนต์คนด่าคนว่าให้เขาเด็กน้อยไม่มีความอ่อนไหวนะครับ แต่นกสิบอกลูกตลอดว่า ไม่เป็นไรลูก 1 ล้านคนรักเรา 100,000 คนเกลียดเรามันไม่แปลก
ค่ะ
แต่1 ล้านคนรักเรา2 ล้านคอมเมนต์ที่ด่าเรานั้นมันคือแปลกแล้วเขาต้องออกมาต่อต้านแต่ตรงนี้นกสอนลูกเสมอครับ ให้มองโลกด้วยขั้วบวกครับ แต่ไม่ได้มองโลกสวยนะครับ มองโลกให้บวก แต่บวกแบบฉลาดนะครับ เขาจะอยู่กับสังคมของศิลปินได้โดนนะครับ และที่สำคัญครับสิบ่สอนลูกให้เป็นคนสำอางอ่อนแอครับ ถือหยังได้ถือเกิบได้ ถือเสื้อผ้าได้ ถือเครื่องสำอางได้แต่งหน้าเองได้ เราต้องทำนะครับ เพราะวันหนึ่งหากเราไม่มีใคร เราต้องสามารถแต่งหน้าตัวเองทำตัวเองให้ขึ้นเวทีได้ ไม่ใช่วันหนึ่งเราไม่มีใคร สั่งแต่งหน้าบ่มา
ครับ
คนถือของบ่มาก็ขึ้นฮ้านบ่ได้นกสอนลูกตลอดทุกอย่างนะครับนกบอกเลยว่าให้เด็กน้อยคนนี้เข้มแข็งเหมือนพ่อ เหมือนน้าเหมือนลุงของเขาที่อยู่ตรงนี้นะครับ ยืนอยุ่หมองนี้นะครับกระซอยเหลือเจ้าของคือกัน
ครับ
นะครับ นี่คือสิ่งที่นกสอนลูกตลอดและที่สำคัญนะครับ สอนให้เขากตัญญูรู้คุณต่อคุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องในองค์กรเสียงวิหคและแฟนๆที่อยู่ทางบ้านผู้ใดสนับสนุนเฮามื้อนี้ในมือที่เฮาใดมือที่เฮามี อย่าให้ลืมคนที่เคย support เคยที่อยู่ข้างๆเฮาครับ อันนี้สอนตลอดบอกตลอดสอนลูกตลอดนะครับมิฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่า น้องจะเติบโตมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ที่ยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องมาฟังคำเว้าจากบอสนกพงศกร ที่ยายสิทธิ์บอกว่าอยากให้พี่น้องฟังคือสำหรับยายสิทธิ์แล้ว มันมีประโยชน์แฮงพี่น้อง มีประโยชน์มากๆ แล้วถ้าได้ยินบอสนกพงศกรเว้าตั้งแต่มื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ แล้วสิ่งที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ เดินตามรอยที่พ่อบอกพ่อสอน ทุกมื้อนี้พี่น้องคะ อ๊ะอายสกุณาพรสามารถซอยเหลือตัวเองได้ เป็นเด็กน้อยที่แข็งแกร่งมากๆ แต่งหน้าเองขึ้นเวทีเองได้ นี่สิ่งที่อีหล่าได้เฮ็ดตามที่พ่อบอกพ่อสอนนะคะ แล้วสิ่งที่บอสนกพงศกรได้เว้าได้คุยออกไปให้แฟนคลับ FC ฟัง ตอนนั้นอ๊ะอายสกุณาพรยังบ่ได้มีชื่อเสียงพี่น้อง ยังบ่ได้ดังเท่าซุมื้อนี้ แต่ทุกวันนี้อ๊ะอายสกุณาพรคือเป็นลูกสาวของบอสนกพงศกรที่กำลังเติบโตขึ้นมาแบบมีศักยภาพ เติบโตขึ้นมาแบบมีคุณภาพมากๆ เป็นเพชรเม็ดงามแห่งองค์กรหมอลำเสียงวิหคพี่น้องคะ นี่แหละที่ยายสิทธิ์บอกว่าได้ขออนุญาตไปทางเพจของหัวหน้านุนะคะ ที่เพิ่นได้เอาลงไว้ แล้วยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องแฟนคลับ FC คนที่ยังบ่เคยได้เห็นคลิปนี้ บ่ทันได้ฟังคำเว้าของพ่อจ๋าพงศกร ที่เพิ่นเว้าไว้ตั้งแต่มื้อนั้น จนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องคะ ได้ยินได้ฟังแล้วก็คือชื่นใจมากๆ ค่ะ สรุปเอาคลิปตั้งแต่เริ่มต้นที่อ๊ะอายสกุณาพรเข้ามาอยู่กับพ่อจ๋าพงศกร จนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องคะ ความฮักความแพงที่พ่อจ๋านะคะ ย่านุ และทุกๆ คนในองค์กรเสียงวิหคที่มีต่ออ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะ เด็กน้อยผู้นี้ถือว่าเป็นคนที่มีอานุภาพ มีสิ่งดีๆ ในโต ทำให้มีคนฮักคนหอมเป็นอย่างมากพี่น้องคะ แล้วทุกวันนี้อ๊ะอายสกุณาพรคือเติบโตขึ้นมาแบบมีคุณภาพมากๆ น้องกำลังเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงการนะคะ แล้วปีนี้อ๊ะอายสกุณาพรถือว่าเป็นหมอลำเด็กน้อยที่มาแรงที่สุดแห่งปี 2567 พี่น้องคะ อันนี้คือน่าภาคภูมิใจมากๆ ในโตของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ